สวัสดีครับผมนิคเมืองปทุมนะครับคลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมา ชมวัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นนะครับวัดคลองคูณนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆชมรอบๆนะครับแล้วก็พาชมวัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่ท่านหลวงพ่อนะครับก็โอเคครับผมไปครับผมก็จะพาเพื่อนๆมา ไหว้พระทำบุญกันก่อนนะครับผม อ่ะกุ้งไป นะครับ
เหมือนที่งาน
อ่ะ
ไม่รู้ว่า
ครับผมคำบูชา หลวงพ่อหวั่นนะครับ
ไม่จุดให้ก็ได้เนาะจุดเทียน จะได้ต่อ
ตอนนี้จุดธูปกันก่อนดีกว่า
จุดเทียนเราจุดธูปก่อน
จุดธูปนะครับ คำบูชาหลวงพ่อหวั่นนะครับ
ที่นั่น ไปวัดมาเอามันให้แกออกมาจากวัด แต่ของไม่เอาออก
ครับผมตรงนี้จะเป็นรูปหลวง พ่อหวั่นนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่เช่าวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดนะครับ ขอขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับขอบคุณครับ ครับผม
แต่ว่านอกนั้นทันหมดใช่ไหม
ตรงนี้
จ้ะ
เฉพาะรุ่น
ใน
จะเป็นล็อกเก็ตนะครับ
จ้ะพ่อไอ้นี้ ตั้งแต่รุ่นพระราชทานเพลิงศพมา
ครับผม
อ๋อ
ล็อกเก็ตนี่บูชาเท่าไหร่ครับเนี่ย
แบบแบบนี้เท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่เนี่ย
มันจะมีแค่ run number ครับ
จ้ะ สามร้อย
ครับผม
สามร้อยแปดสิบเนี่ยนะตะ หรือว่าเบอร์
อันเล็ก อันเล็กสองร้อยสองร้อยอันกลางขนาดกลางสามร้อยห้าสิบขนาดจัมโบ้
อืม
อันสอง
ครับผม
อันนี้ข้างหลังนี่ อันนี้อุดพระ ผิวองค์หนึ่งอันนี้อุดสององค์
อืม ครับผมประมาณนี้นะครับ
ถ้าเป็นจัมโบ้จะมีมีพระถิด้วย
อ๋อนี่ไง ครับผมล็อกเก็ต นะครับที่ระลึกแปดสิบเก้าปีนะครับชาตกาลนะครับ
จ้ะ
ขนาด สาม จุดแปด เซนติเมตรนะครับผมสร้าง จำนวนสร้างนะครับห้าร้อยหนึ่งองค์นะครับผมบูชาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะ ขนาดกลางนะครับ นะครับ ครับผมเอ่อทันทันหมดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะในตู้ทันหมดเลย
ครับผม ครับผมตรงนี้จะเป็นพระอุปคุตนะครับผมชนะจนนะครับสร้างปีหกสิบสองนะครับเนื้อสองกษัตริย์นะครับผม บูชาองค์ละ สามร้อยบาทนะครับผม นี่ นี่ ครับผมตรงนี้เป็นเหรียญเหรียญรุ่นที่ระลึกนะครับสร้างอ่าฉลอง อุโบสถนะครับผมปีห้าสิบเก้านะครับผม บูชาสามร้อยบาทนะครับผม ครับผมตรงนี้เป็นรูปหล่อ รูปหล่อพระอุปคุตนะครับผม เนื้อทองแดงนะครับผิวไฟ ครับผมบูชาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ตรงนี้จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สร้างปีห้าสิบเจ็ดนะครับผมบูชาองค์ละร้อยนะครับ อ่า องค์องค์องค์นี้อะไรครับเนี่ย
นี่
รูปหล่อเหรอครับ
สี่ร้อยจ้ะ
ครับผมเป็นรูปหล่อนะครับเนื้อเนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้ออะไรนะเขาเรียกเนื้ออะไร รูปหล่อ
องค์ละสี่ร้อยนะครับบูชาองค์ละสี่ร้อยครับเงินครับ
ลืมลืม
เงินยวง
เงินยวงเงินยวง
เงินยวงนะครับ
อันนี้สวย
ครับผม ตะกรุดนะครับตะกรุดหลวงพ่อวันนะครับสร้าง สร้างปีไหนครับเนี่ย
ปี ห้า
แปดสิบปีอ่ะอายุพ่อตอนพ่ออายุแปดสิบตั้งปีหกศูนย์ห้าเก้าหกศูนย์
แปดสิบปีนี่นะครับ
ห้าเก้า
ประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์นะครับ
ใช่ใช่
ครับผม รุ่นอายุวัฒนะแปดสิบปีนะครับผม นี่นะครับ ที่วัดยังมีอยู่นะครับ ครับผมตอนนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับ มหาลาภเหนือดวงนะครับ บูชาองค์ละ สองร้อยบาทนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญรูปไข่เหรอครับ บูชาองค์ละร้อยห้าสิบนะครับ ตรงนี้จะเป็น ขุนแผนนะครับชุดของขวัญปีใหม่นะครับปีห้าสิบสามนะครับ ครับผมบูชา หนึ่งร้อยบาทนะครับผมจะมีทั้งหมดสามองค์สามเนื้อนะครับ ครับผม
สามกษัตริย์
สามกษัตริย์นะครับ ครับผม อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
อันนั้นเป็น เขา
เรซิน
นั่นเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
แต่นี่มันเป็นพญางิ้วดำ
อ๋อ ไม้พยางยิ้วดำ ครับผม
คือสิ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่สิ
อ๋อสิ่ง
บูชาองค์เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งหมดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ เนี่ยพิจิตรก็ร้อยหนึ่ง
ครับผม ครับ
อันนี้คือพระอะไรนะคะ
ไหน
สีเหลืองๆเขียวๆเนี่ย
ครับผม
พิจิตร
ตะกรุด
เม็ดข้าวเม่า
ตะกรุดจีวรนะครับปั๊มตาวัดนะครับผม หลวงพ่อหวั่นนะครับ บูชาองค์อ่าบูชา อันละสองร้อยบาทนะครับ ผมอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เขาเรียกอะไรอะงูกินหาง
งู
อืม
ครับผม
เป็นไม้ใช่ไหมคะ
เป็นเป็นเหมือนจะปูนเนาะ
อันอันนี้เป็นเม็ดเม็ดพิจิตรใช่ไหม หรือว่านางพญาครับเนี่ย
ไหนอะ พยา พยา
ครับผม บูชาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับผมผมสอบถามหน่อยครับขอขอถ่ายญาตถ่ายได้ไหมครับถ้า อ่าที่วัดนี้มี มีรับฝากเช่าไหมครับ หมายถึงว่ารับรับรับ
ยัง
อ๋อไม่ได้รับครับ
รับเช่าครับยังยังนะครับ
ไม่ได้รับ
ครับผม
อย่างเอามาให้เราอย่างเงี้ยเอาไปเอามาแล้วก็เอามาฝากให้เขาเช่าอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเวลาแบบเขาดู
ส่งทางไปรษณีย์
ส่งไปรษณีย์ครับ
อ๋อได้ค่ะให้ที่มาเช่าที่นี่แล้วก็ให้ส่งไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ก็สมผมผมทำแนวเกี่ยวกับวัตถุมงคลไงครับเพราะว่าแบบถ้าเผื่อ
ใช่
อ๋อถ้า
คลิปนี้ถูกปล่อยไปครับแล้วแบบถ้าเผื่อแบบมีคนแบบสนใจสมมตินะครับว่าเป็นตะกรุดตะกรุดอันนี้นะครับแล้วเขาฝากเช่าเขาสามารถติดต่อทางวัดได้ไหมใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ ได้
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 ทางวัดมีจัด
ได้ได้
ครับผม
ส่งใช่ไหมคะ
จ้ะมี
อ่าครับ
อ๋อ
ค่ะ
ผม
มีจัดส่ง
อ๋อนึกว่าเอาที่อื่น
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ มีจัดส่งอยู่ใช่
ได้
ครับผม
เพราะว่าเขา
ไหมคะ
อ่าติดต่อได้ทางไหนครับเนี่ย
ส่งอยู่ ก็ ติดต่อ
เฟซบุ๊กวัดเลยจ้ะ
เบอร์วัดได้เลยใช่ไหมคะ
เฟซเฟซบุ๊กวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เฟซบุ๊กวัดวัดคลองคูณจ้ะ
เดี๋ยวเขาจัดส่งให้
ครับครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ตรงนี้นะครับผม
ได้
ก็โอเคครับผมขอบคุณครับครับผมก็ได้เช่ามา ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นรุ่นของขวัญปีใหม่นะครับขุนแผนนะครับ
ชุดของของ
อ่าปี หกสิบสามครับผมอันนี้เป็นเหรียญหล่ออ่า
หกสาม
รูปหล่อนะครับหลวง หลวงพ่อหวั่นนะครับ ปีห้าสิบหกนะครับผม นี่ ทั้งหมดสามสามรายการนะครับผม
อะไรเพิ่ม
ทั้งหมดอ่ะอันนี้เท่าไหร่ครับสามร้อย
ใช่จ้ะสาม
ครับผมแล้วนี้
อ๋อห้าร้อย
ทั้งหมดห้าร้อยครับผม
สแกนได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
โอเค
แป๊บนึงนะคะ
นะครับใช่ไหม
จ้ะ
ครับผม บอกเหมือนบอกเมื่อกี้เลยครับ
กฐินกองละหนึ่งพัน ได้เหรียญได้รูปหล่อหลวงพ่อวันห้าองค์และกระตุดดอกหนึ่ง
ครับผมก็รูปหล่อ
จ้ะ
รูปหล่อห้าองค์นะครับนี่นะครับแล้วก็ตะกรุด
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งดอก
ดอกหนึ่ง
อันดอกหนึ่งนะครับ
จ้ะ
ครับผม โอเคครับก็ถึงทอดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
วันที่
วันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับอ่าปีนี้นะครับนี่นะครับ
วันที่ห้าพฤศจิกา จ้ะ
ครับผม ก็โอเคขอบคุณครับ
จ้า
ครับผมก็โอเคครับก็จะกลับมานะก็เดี๋ยวให้กุ้งปิดคลิปท้ายคลิปเลยดีกว่าครับผมก็โอเคครับผม ปิดให้เขาก่อน
เหยียบรองเท้าพระ ค่ะ วันนี้เรามาที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ที่วัดคลองคูณนะคะ หรือว่าวัดหลวงพ่อหวั่นนะคะ ถ้าใครได้ผ่านมาแถวจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็สามารถแวะมากราบรูปหล่อของหลวงพ่อหวั่นได้นะคะ ที่นี่ก็มีจำหน่ายวัตถุมงคลด้วยนะคะ ตอนนี้วัตถุมงคลนะคะ ก็จะมี วัตถุมงคลที่สร้างจากวัดเนี่ยก็ยังทันหลวงพ่ออยู่นะคะ เพราะว่า หลวงพ่อท่านมรณภาพปีหกสี่ค่ะ
มา ปีหกสี่
วัตถุมงคลก็จะมีอยู่ แล้วก็จะมีวัตถุมงคลที่ เหมือนมี เอ่อเท่ากระดูกของท่านนะคะ
อาทิ
อ่ะขอโทษค่ะ อัฐิค่ะ มาอุดอยู่ที่ เอ่อล็อกเก็ต
ล็อกเก็ต
อ่าอันนี้สร้างหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วนะคะ แต่นอกนั้นนะคะ ก็ทันหลวงพ่อนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแวะมาบูชาวัตถุมงคล แล้วก็มากราบไหว้สักการะท่านได้นะคะ แล้วเราก็ได้มีบูชามาด้วยค่ะ อันนี้ก็จะมีสมาชิกในกลุ่มนะคะ ฝากบูชามาค่ะ เป็นชุด
อืม มืดมองไม่เห็นค่ะ
ของขวัญนะคะอาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ พอดีว่าฝนตกอะค่ะ แล้วก็อันนี้เราก็บูชามาด้วยค่ะ
รูปหล่อลอยองค์
ค่ะรูปหล่อหลายองค์ของหลวงพ่อหวั่นนะคะ
หลวงพ่อวัน
อันนี้นิกบูชามาค่ะ
โอเค
ค่ะ โอเค เรามีรายกลุ่มนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจฝากบูชาวัตถุมงคลนะคะ สามารถสแกนรายกลุ่ม แล้วก็ราคาวัตถุมงคลก็ตามที่วัดกำหนดเลยนะคะ ขอค่าสนับสนุนช่อง สองร้อย บาท แล้วค่าจัดส่งภายในประเทศ ห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสแกนเข้ามาในไลน์กลุ่มได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ ค่ะ ถ้าชอบเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ คราวนี้กลับก่อนนะคะ ทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ